อุ๊ยอุ๊ยอัพสตอรี่คู่เขารู้กันแหละแจมฟิล์ม อีกคนบอกมานะมานะ อีกคนตอบรับว่าเจอกัน หรือ see you นั่นเองค่ะ บอกว่าฟินทุกจังหวะ ฟินทุกช่วงท่ากันเลยก็ว่าได้ แถมงานนี้ก็ชิปได้ทุกเรื่องราวเลยล่ะค่ะ ภาพรูปถ่ายแต่ละภาพแต่ละเซตแต่ละช็อตคือ เผลอๆก็ยังฟินเลยล่ะค่ะ เมื่อเขาทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกัน แจมรชตะ ฟิล์มธนภัทรล่าสุดวันนี้เขาก็อัพสตอรี่คู่ แบบไม่แท็กหากันด้วยนะคะ แต่ก็เหมือนว่าคู่เขาก็รู้ๆกันอยู่แล้วแหละเนอะพอโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้มีอยู่ว่า หนุ่มแจมรชตะค่ะได้มีการลงสตอรี่ชวนแฟนๆ ไปเจอกันกับงานคู่แจมฟิล์ม กับงาน Sexy Less Health and Wellness ของวันพรุ่งนี้ 18 มีนาคม ที่ลานกิจกรรมชั้น M Gateway เอกมัย ซึ่งหนุ่มแจมรชตะก็ลงข้อความบอกว่ามานะมานะมานะ ส่วนทางด้านหนุ่มฟิล์มธนภัทรก็ลงสตอรี่ภาพเดียวกัน บอกว่า see you หรือแปลได้ว่าเจอกันนั่นเองค่ะ รูปภาพเดียวกันเป๊ะ ประหนึ่งเหมือนกับว่าชวนกันเองอย่างไงอย่างนั้นแหละค่ะ คนลงบอกมานะ แล้วอีกคนตอบกลับเจอกัน อุ๊ย แค่นี้ชิปได้ไหมนะ ไม่รู้ละชิปไปแล้วค่ะ น่ารักมากค่ะ แจมฟิล์ม งานคู่ปังๆนะคะ รับทรัพย์รัวๆเลยค่ะ แจมรชตะ ฟิล์มธนภัทร